เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาซื้อขายรหัสเกม วันนี้ปัญหาการโดนโกงจะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น DP7 เพจซื้อขายรหัส ROV ที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้เครดิตเยอะ ID อัปเดตทุกวันซื้อขายได้ชัวร์ 100% สำหรับใครที่อยากซื้อรหัสเทพๆติดต่อเพจได้เลยเพจแท้มียอดไลค์ 50,000 ขึ้นไปลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับผม เอ้ามันเกิดอะไรขึ้นอีกวะเนี่ยกู แค่เข้ามาลองเล่นตัวใหม่ป่าหายพ่อมึงกูอยู่นี่ เอ้ยกูคิวไปตั้ง5ตัวไอสัตว์อะไรกันเนี่ยเดี๋ยวผมลองพิมพ์ก่อนนี่คือผมสงสัยแล้ว <laughs> ป่าหาย ผมพิมพ์ก่อนจุด อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นกูยังอยู่โหลทีม โอ้อันนี้คือผม เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อย่าบอกนะกูเจออีกแล้ว กูอยู่คนละมิติเออกูอยู่คนละโลกกับพวกมึงอย่างนั้นหรือโอ้โหกูกะจะมาเล่น ฮีโร่ใหม่มาเล่นทีนึงมันเป็นอย่างงี้วะ เดินวนในป้อมทำไม วนแค่เฮียกู ฮะ เออมันไม่เห็นเหรอ ไม่ได้เดิน เอาภาษาอังกฤษไม่ได้เดิน วนใน ป้อม พิมพ์บอกก่อน อะไรวะกูก็เดินเนี่ย กูอยู่คนละมิติอีกแล้วอ่ะบั๊กเนี่ยทำไมกูรู้สึกว่ากูเจอบ่อยจังวะ โอ้ กู แค่จะมาลองเล่นฮีโร่ใหม่ คือแบบต้องผมคือผมไม่ได้เล่นฮีโร่มาเอ้ามึงเดินไปไหนกันเนี่ย คือปกติผมเล่นแต่หมดคาร์โนเชนนะแต่ผมก็ แพ้มารัวๆนะครับผมนะเป็นไรมึงป่วนใช่ไหมเอ้า อะไรวะ ผมเบื่อคาร์โนเชสนะพูดตรงๆก็เลยมาเล่น55เด็กปยอเล่นเอาแล้ว ไม่เห็นกู พิมพ์ หรอ เออปฏิเสธไอสัตว์ยอมแพ้หาแม่มึง เอาอีกแล้ว โอ้เรียบร้อยเฮ้ย ผมเล่นตัวนี้ผมยังไม่เคยกดอันติเลยเนี่ย โอ้โหไม่อยู่ในปุ่ม จ๊ะเอ๋ โอ้โหเยี่ยมันด่ากูยับเลย เอ้าโอ้กูเอ้า ผมว่าผมลองรีบไปจบดูดิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ กูว่าพวกเราจะเสียเวลานะ มันไม่เห็นผมพิมพ์เหรอวะ ลองจุดไปอีกรอบหนึ่ง อะไรเตอร์อะไรของมึงเนี่ย รายงานมันอ๋อเหี้ย อะไรวะ จะรายงานกูเฉยเลย โอเค เอ้า เห็น กูไหม เดี๋ยวเอา ลงกลุ่มเองเอาเรียบร้อย เรียบร้อยกูจะดังแล้วทุกคน เกิดอะไรขึ้น กูจะดังแล้วทุกคนนะผมจะโดนลงกลุ่มแล้วทุกคน เรียบร้อย ผมจะได้ลงกลุ่มผมจะดังแล้ว ทำไม ผมเจอแต่บั๊กอะไรเยอะแยะวะเฮ้ย โอ้โห กดยอมมั่งไอ้สัสเนี่ย ทำไมผมเจอแต่บั๊กอะไรอย่างงี้วะมันไม่เจออะไรดีๆเหมือนคนอื่นบ้างวะแค่คือผมมาเล่นแค่รอบแรกก็เนี่ย ยอม คือผมเล่นโหมดคาราโน่มาเสร็จแล้วก็แพ้คาราโน่รัวๆแล้วก็เบื่อมาเปลี่ยนอารมณ์มาเล่น55บ้างแล้วก็เกิดบั๊กแบบนี้เลย ไม่กด คือกูผิดใช่ไหมเนี่ย ฝั่งตรงข้ามมันก็ไม่เห็นผมนะไม่เล่นก็ออกไปไอ้ขยะว้าวไม่ต้องด่าขนาดนี้นะเพื่อน โอ้โห โอ้กูสาจะมาจบ เกมให้พวกมึงเลยนี่ไม่พวกมึงต้องด่ากูแบบนี้ มันไม่เห็นผมพิมพ์แล้วเนี่ยคือทุกคนไม่เห็นผมเลยในทีมเนี่ย ในเกมนี้อย่างนี้ดีกว่าฮะไม่เห็นผมเลย อ้าวมึงอยู่ทำไมตรงนั้นนะเพื่อน อ้าวโดนของตีตายแล้วอ้าวมันออกมามันไม่เห็นผมวะเนี่ย เฮ้ยอัดคลิปเฮ้ยเขาจะอัดคลิปทุกคน ว้าว เฮ้ยผมจะดังแล้วไม่ต้องห่วงกูอัดคลิปอยู่เพื่อนกูไม่ได้ตั้งใจมันเป็นอะไรมันไม่รู้ เฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ยผมกะว่าจะอยากจะจบนะ อัดคลิปไว้แล้วโอ้โหขนาดนั้นเลย โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนแรกผมกะว่าจะรีบจบนะแต่ผมอยากเห็นมันพิมพ์อะไรกันบ้างวะไอ้เฮ้ยผมจะได้อัดคลิปเป็นหลักฐานด้วยแหละ ปฏิเสธแม่งเลยปั่นประสาทปั่นประสาท <coughs> อ๋อไอริไม่ทำอะไรตรงนู้นมั้งละ อ๋อ มันเดินแปลกๆกันนะเนี่ยอ่อนจังอู้ เฮ้ย ผมด่าขนาดนั้นนะ ผมไปไล่ฆ่าดีกว่ามันอยู่ไหนวะ มันอาจจะไม่เห็นผมก็ได้นะคือแม่งทุกคนไม่เห็นผมเลยฮะเบื่อแล้วโอ้ไอ้แค่ปากดีวะเอาอยู่นี่ยืนพิมพ์อยู่ไอ้สัตว์นี่จิ้มจิ้มแม่งเลยจิ้มแม่งเลยตายไปซะ มันไม่เห็นผมอะเนี่ย ไอ้เหี้ยกูอยู่โลกไหนวะนี่กูอยู่โลกไหน ฝั่งกูเบื่อกว่าเยอะ อะไรกันอะไรกัน มีปยอมาตัวหนึ่งขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้นี่มันเห็นผมมาเนี่ย สู้สู้ยิงสู้ สู้สู้สู้ ล่วงฝากรายงานด้วยเรียบร้อยกูโดนหักคะแนนฟรี ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้เนี่ยกูเล่นแบกพวกมึงทั้งทีมเลยเนี่ยมึงรู้ตัวไหมนี่โอ้กูนี่ไม่มีใครเห็นกูดีจริงดีจริงคิวยับเลยกู16 คิวฮะ มันเหมือนอยู่เล่นกับคนเดียวอ่ะยอมแพ้ยอมแพ้ปฏิเสธดิยอมแพ้เหรอเฮ้ยมึงปากดีใช่ไหมไอ้สัตว์ ล่วงไปไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นทำอะไรกูไม่ได้ ไปกูยังอยู่คนละโลกด้วยวะ เฮ้ยถ้าผมรู้ว่ามันปากดีขนาดนี้นี่ โอ้ เอายืนในบ่อกันสตาร์ทแม่งคู่เลย ปล่อยคลิปเอ็นนะฮะเอ้ยไอ้นี่เพื่อนมาจบเลยสวย อ้าว กูเป็นโควิด-19 <laughs> ชื่อ คลิปจะตีป้อมจบแล้วเนี่ย เอาไอ้เหี้ยเอามาวับหน้านี้ด้วยสวยอย่างเท่ ทำอะไรกันเนี่ย ทำอะไรกันตรงนี้ ทำอะไรวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนเรียบร้อยคลิปจบนะฮะเอ้ยมันเกิดอะไรกูผมว่าผมน่าจะโดนหักคะแนนแน่เลยฮะ ชิบหายละ อ้าวไม่ขึ้นด้วย เอาเงียบกิ๊บ ไม่ขึ้นว่าชนะฮะ ตามอีหลอบเดิมแล้วผมเคยเจอแล้วเดี๋ยวสักพักก็จะเด้งหลุดออกไปนะฮะแล้วก็บอกว่าเกมอะไรสักอย่างขัดการเชื่อมต่อเนี่ยเห็นปะโอ้โห ผู้มีประสบการณ์นะทำไมต้องเป็นแต่กูกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่ไงเซิร์ฟเวอร์ถูกตัดการเชื่อมต่อเรียบร้อย ไปดูคะแนนก่อนฮะประวัติสกอร์ โอ้โห สวยเนี่ยเหลือ92ถือว่าทำได้ดีนะ โอเคฮะเรามาดูประวัติกันบ้างดีกว่าฮะ อุ้ยไอ้เหี้ยทำไมกูแพ้รัวๆเลยวะเนี่ยโอ้ไม่เอาอย่าไปดูฮะมาดูประวัติล่าสุดไม่มีนะครับผมนะอันนี้ โอ้นี่ที่ผมเล่นล็อกซี่ในคลิปที่แบบ skin ล็อกซี่ bug นะครับผมนะ โอ้โห เนี่ยประวัติไม่มีเดี๋ยวสักพักก็น่าจะขึ้นแล้วครับผมนะสำหรับประวัติเรามาดูคาร์โนเชสที่ผมเล่นไปดีกว่าประวัติการเล่นนี่ฮะกูแพ้รัวๆเลยฮะดู อันดับที่7 8 6 7 อารมณ์เสียเลยฮะมาเล่นอันนี้ดีกว่าครับผม เล่น55พอเล่น55ปุ๊บเกิดที่อะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับผมในนี้ ผมรอสักพักเดี๋ยวมันน่าจะมาครับอันนี้ นี่ไง อะไรวะทำไมกูแค่07วะ แล้วไม่ขึ้น AFK ด้วย เรียบร้อย โอ้ฝั่งตรงข้ามโอ้นี่ไงผมว่าแล้วทำไมมันกล้าปากดีมัน15ตัวฮะมันคิวไป แล้วกูทำไมแบบ07วะมันดูเรศจังวะนี่ โอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ บั๊กอีกแล้ว มันกูบั๊กบ่อยอย่างวะ ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะอันนี้ ผมว่าผมจะเล่นแต่คาราโน่แล้วนะครับผมนะถ้ามันเกิดบั๊กแบบนี้เยอะๆเข้าเนี่ยผมรู้สึกเบื่อแล้วนะครับผมนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมบายผมเจอกันในคลิปหน้านะใครที่เจอช่วงนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะซึ่ง คือมันมีแบบบางคนเจอจริงๆนะครับผมนะฮะแต่ว่าส่วนน้อยนะครับผมแต่ทำไมต้องเป็นแค่กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะที่เจอบ่อยมากนะครับผมนะ โอเคนะบายผมเจอกันในคลิปหน้ากันแล้วกันบาย